พี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ เป็นจังไดสบายดีกันเนาะค่ะสาวสารคามก็เหมือนเดิม สบายดีคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอ เป็นแหนมขาหมูค่ะ แหนมขาหมูสามารถที่จะเป็นผู้ใดมักกับแกล้มก็เป็นกับแกล้มได้ผู้ใดมักเป็นกับข้าวก็เป็นกับข้าวได้พี่น้องมันหนาฮ้อน <laughs> แมงวันเนี่ยค่ะ ต้องได้ตีเด้บางเทื่อเขาเปิดไอ้ประตู มันก็เข้ามาในบ้านจังซี้จ้ะค่ะต้องเอาไม้ตี แหนมขาหมูเราจะซื้อขาหมูที่มี อันนี้มือคือล้างแล้วนะคะ มีหนังติดมาน้ำค่ะ แต่ในกรณีขาหมูที่ในนอร์เวย์มันจะมีขาหมูที่ ใส่เกลือมาแล้วกับไม่ได้ใส่เกลือ วันนี้สาวสารคามเลือกที่ใส่เกลือมาแล้วเขาก็บ่ต้องใส่เกลือเพิ่มค่ะ คือมันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเลยส่วนผสมมีอะไรบ้างเนาะค่ะ นี่คือเนื้อที่เขาตัดแล้วนะคะ จริงๆ ตัดเล็กกว่านี้ก็ได้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ สาวสารคามเลือกพอดีคำพอดีคำค่ะพี่น้องพอดีคำค่ะ ที่นี่ใส่เกลือมาแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะคะ มาถึงก็จะมีกระเทียม ค่ะ กระเทียมก็แล้วแต่ความชอบ ใครชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ ถัดมาอีกเลยก็คือเป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำข้าวเหนียวเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อเปรี้ยว นะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสคือผงนัวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว จะใส่แล้วก็จะ คั้นให้มันเข้าทีค่ะ เดี๋ยวสาวสารคามพามาเบิงค่ะ น้อง เราเลือกที่จะใส่เป็นถุงเลยเนาะ พี่น้องเบิง เอาก็ใส่ถุงง่ายๆเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้มันสิประมาณว่าอากาศมันสิเริ่มหนาวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มันก็จะไม่เปรี้ยวนาน เราไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ เราเลือกใส่ที่ที่สะอาด แต่ไม่ใส่ตู้เย็นค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะห่อพอประมาณกะว่าเฮากินส่ำไหนเฮาก็ห่อส่ำนั้นค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ เวลาเราเอาออกมาทอดโอเคค่ะ นี่อย่างนี้ แล้วเฮาก็หักรัดเลยค่ะ ให้มันสนิทนะคะเพราะว่า ถ้ามันไม่สนิทมันจะไม่ มันเพราะมันมีลมเขามันอาจสิเฮ็ดให้แบบว่า เน่าได้นะคะ ก่อนที่มันจะเปรี้ยวเสร็จแล้วค่ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แหนมกระดูกหมู โอ้ย แหนมกระดูกหมูค่ะนะ แหนมขาหมูค่ะ ว่าสิบอกพี่น้องว่า สูตรแหนมเขาสามารถที่จะเฮ็ดทั้งกระดูกหมูได้เนาะค่ะ ทำได้เลย ส่วนที่เขาบ่ทันได้กินหรือยังไม่ คือเขาคงจะทานไม่หมดนะคะ เขาก็เอาแช่ในตู้เย็นไว้ได้เลย แต่ว่าส่วนที่เราจะกินและอยากให้มันเปรี้ยว เราไม่ต้องเอาแช่ตู้เย็นค่ะ สาวสารคามจะลองไม่แช่ตู้เย็นก็คือเอาไว้ข้างนอก ไม่แช่ตู้เย็นสองถุงค่ะ อีก 3 วันเราค่อยมากินกัน เปรี้ยวพอดีเลยค่ะพี่น้อง เอาค่ะ วันมื้อนี้ก็มาเฮ็ดแหนม คือสิออกกระดูกหมูคือเก่าค่ะ แหนมขาหมูให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ คนที่ชอบหนังชอบเนื้อที่มันไม่เป็นเนื้อเลย มีติดมันนิดหน่อย ต้องลองค่ะพี่น้อง ต้องซื้อมาเฮ็ดเบิ่ง อันนี้สาวสารคามซื้อที่เขาใส่ทาเกลือมาแล้ว ก็เลยไม่ต้องเพิ่มเกลืออีก แต่จริงๆ แหนมหรือว่าส้มบ้านเฮาเนาะค่ะ เขาเจ้าสิบ่ใส่นิยมใส่น้ำปลา เขาเจ้าสิใส่เกลือ เพื่อสิเค็ม มันสิบ่ได้เป็นแบบน้ำปลา มันก็สิเป็นรสของน้ำปลาแม่นบ่คะ มันสิออกกลิ่น เว้าซะง่ายคือกลิ่นคาวๆ แต่ถ้าเกลือเนี่ยมันสิบ่มีกลิ่นแบบนั้น มันสิช่วยพยุงรสชาติความเค็มได้ดีมากเลย เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสารคามกะขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม